ครับสวัสดีครับพี่น้อง กะ พ้อกับบ่าววุฒิครับคลิปนี้ เดี๋ยวบ่าววุฒิสิพามาเบิ่ง ต้นที่มันน่าตายเนาะต้นที่มันมีปัญหา แล้ว ผมสิเว้าถึงสาเหตุมันแล้วก็ สิบอกวิธีแก้ปัญหา ที่ แก้ปัญหาแล้วมันได้ผลดีที่สุดโดยบ่ต้องเสียเงินหยังมากมายครับ ต้นนี้บ่ได้กรีดมา2 ปีครับ มันเป็นพัน 251ครับต้นนี้ แต่ว่าหมู่เขาในสวนนี้นี่สิเป็น 1,600 600ธรรมดา ครับแต่ว่าเพิ่นน่ะสิมีแกมมาหลายอยู่ประมาณ เกือบ10 กว่าต้นครับประมาณนี้ประมาณเกือบ10 กว่าต้น251ครับ สาเหตุที่ ท่อน้ำยางหาย เฮาเรียกว่ามัน ตายนึ่งเนาะครับ สาเหตุที่ หน้ายางตายนึ่งครับ อันนี้คือเว้าจากประสบการณ์ของผมเอง 1เรากรีด เขาเยอะเกินไปเราไม่รู้จักวิธีกรีด ก็คือพันธุ์นี้ สมควรสิกรีด1พัก1ครับ วันเว้นวันดีที่สุด251ครับดีที่สุดวันเว้นวันแต่ว่าที่มันน่าตายนี่สาเหตุหนึ่งก็คือว่า เราไม่รู้จักวิธีกรีดก็คือกรีด2 มื้อ 3 มื้อจังพัก600ธรรมดามันกรีดได้กรีด2 วัน 3 วันพักครั้งหนึ่งแต่ว่า251นี่มันทำไม่ได้ มันกรีดเหมือน600ไม่ได้ เขาต้องพักวันเว้นวันเพราะว่า เขาให้น้ำยางดี แต่ว่า เฮาเห็นมันออกดีเฮาก็แฮ่งอยากได้เว้าถึง อันผมเองบ่ได้โทษไผดอก ต้องโทษตัวเราเอง ต้นที่มันออกดีๆพี่น้องสังเกตเบิ่ง ยิ่งออกดีเรายิ่งอยากได้น้ำยางของเขาแม่นบ่ถามเจ้าของเบิ่ง ว่ามันออกดีเฮาแฮ่งกรีดเร่ง สมควรสิพักว่ามันออกดี ก็แฮ่งกรีดแฮ่งอันนั้น มันก็เลยกลายเป็น แฮ่งออกดีก็แฮ่งกรีด บาดนี้พอมันออกหลายๆเข้า ออกหลายๆเข้าน้ำยางหายไปเลยบาดนี้ครับหายไปเลย หายไปเลยแล้วก็ ใบเขานี่ สิเริ่มร่วงเพราะว่าเขาเริ่มดึงอาหารขึ้นไปบ่ได้ไปเลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอดเขาบ่ได้ครับ นี่ลักษณะนี่ครับ มีวิธีแก้ไหม ก็คือเฮาปล่อยเขาบ่ต้องกรีดเขาเลย แล้วก็เอาขี้งัวขี้ไก่อิหยังก็ได้ จักกระสอบหนึ่ง ยายอ้อมต้นเลย ยายอ้อมต้น ใส่ปุ๋ยไปนำ จัก2 ปีครับผ่านมา2 ปีแล้วพี่น้องนี่ เขาก็สิ ดันเยื่อเจริญใหม่ เขาสิสร้างท่อน้ำยางขึ้นมาใหม่ ครับ เขาสิเริ่มสร้างท่อน้ำยางของเขา แล้วก็เขาสิดัน เปลือกเก่าของเขานี่ให้มันหลุดออกไปเลยครับ ดันเปลือกเก่านี่ ที่มันเป็น เปลือกตายไปแล้วนี่ ไม่มีน้ำยาง ไม่มีท่อน้ำยางอะไรเลยนี่ มันสิดันทิ่มไปเลยครับ มันสิสร้างเยื่อขึ้นมาใหม่ แล้วก็สิสร้างเปลือกใหม่ครับ ถามว่ามีน้ำยางไหม มีครับ ตัวที่มันสร้างขึ้นมาใหม่นี่มีน้ำยางแน่นอนครับ แต่ว่าต้องใช้เวลา คำพูดใจฮ้อนก็คือ ตัดถิ่ม ครับ ใจฮ้อนก็คือตัดถิ่ม นี่ล่ะบ่าววุฒิเป็นหยังคือว่าประสบการณ์มันสอนเราทุกอย่างครับ ให้ฮู้ว่าพันธุ์ใดสมควรสิกรีดส่ำใด สิกรีด จักมื้อพัก น้ำยางดีเฮาก็แฮ่งอยากได้หลาย ที่มันมีปัญหา ครับ นี่เว้าถึงประสบการณ์ของผมเองครับ ประสบการณ์ของบ่าววุฒิเอง วิธีแก้มี สาเหตุมันเกิดจากอะไรที่หน้ายางตายนึ่งส่วนมาก มันเกิดจากที่ตัวเราเองครับ เจ้าของสวนเอง อยากได้น้ำยางหลาย เห็นว่ามันออกหลายก็แฮ่งกรีดมันดู เอาไปเอามาท่อน้ำยางหายไปเลยครับ มันโทษไผบ่ได้ บาดนี้วิธีแก้ก็คือ ต้องหา ขี้งัวขี้ไก่ เป็น ปุ๋ยจุลินทรีย์จั่งซี้ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอันนี้เฮาบ่แม่นว่า ใส่ปุ๋ยเม็ดนำก็ได้ครับ บำรุงเพิ่นให้เพิ่นคืนมาคือเก่า อย่าฟ้าวกรีดเพิ่น อย่าฟ้าวกรีดเพิ่น แล้วก็อย่าฟ้าวใจร้อน เฉพาะต้นที่มันเป็น ที่ เป็นหน้ายางตายนึ่งไม่มีท่อน้ำยาง ไม่ได้เกี่ยวกันกับท่อเดินอาหารเด้อ ท่อน้ำยาง ครับ เดี๋ยวบ่าวสิมาเว้าถึง ท่อลำเลียงอาหารกับท่อน้ำยางนี่ มันแม่นคนละท่อบ่ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ ครับ มีหยังทักมาสอบถามผมได้ บ่าววุฒิครับ 0620486791 ครับ ทุกอย่างอยู่ที่เราดูแลครับ แล้วก็สิไปโทษไผบ่ได้ เพราะว่า เฮากรีดเฮาก็ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด แฮ่งออกหลายก็แฮ่งอยากได้หลายน้ำยางแม่นบ่ ครับ เมื่อมันมีปัญหาแล้วเราต้องแก้ไขครับ ฝากไว้นำครับ ผมบ่าววุฒิ เขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ ขอบคุณครับ